1 วันทำอะไรบ้างในงานเทศกาลอีสาน Creative Festival 2023 บอกเลยว่ากิจกรรมแน่นมากๆ เริ่มกันที่เวลาบ่าย3โมงค่ะ จะมีการเวิร์กช็อปสาธิตการทำพระไหลจากชุมชนบ้านดงน้อยอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม การทำพระไหลนะคะ คือการนำต้นไหลหรือต้นกกเนี่ยมาสานเป็นพระพุทธรูปค่ะ โดยใช้โฟมเป็นตัวขึ้นรูป ซึ่งจะมีแม่ๆจากบ้านดงน้อยนะคะ มาสอนแบบตัวต่อตัวเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ คือแม่ๆทุกคนน่ารักมากๆ และเมื่อจบกิจกรรมการเวิร์กช็อปนะคะ เมื่อเราออกมาจากห้องเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็จะเจอบูธสาธิตการทำอาหารท้องถิ่นของแต่ละพื้นที่ภาคีเครือข่ายค่ะ ได้แก่ สาธิตการห่อแหนมปลากายไร้ก้างข้าวเกรียบปลาซิวแก้ว ผัดหมี่โบราณ และเมี่ยงคำที่กรีกยกให้เป็นเมนู the best เลยค่ะเพราะเมื่อกินทุกอย่างรวมกันนะคะ คือฟินมากๆหอมกลิ่นสมุนไพรแล้วก็รสชาตินัวสุดๆ
สืบสานวัฒนธรรมมาเป็นเวลา
อร่อยมาก หลังจากที่ชิมอาหารจนอิ่มแล้วนะคะ ก็จะมีการแสดงรำวงคองก้า ที่เป็นการแสดงท้องถิ่นของชุมชนนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ และเมื่อเราดูโชว์ไปสักพักนะคะ คนอย่างกรีดจะทนไหวได้ยังไง เราต้องจัดไปสักหนึ่งแมตช์ค่ะ บอกเลยค่ะว่าสนุกและอบอุ่นหัวใจมากๆ เพราะตอนที่กรีกเต้นนะคะ เราจะสัมผัสได้เลยค่ะ ถึงรอยยิ้มที่แสนจะอบอุ่น แล้วก็เป็นมิตรของพ่อๆแม่ๆ หลังจากจบการแสดงรำวงคองกานะคะ เวลาประมาณ5โมงเย็นก็จะมีการแสดงละครหุ่นจากบ้านดงน้อยเรื่ององคุลีมานค่ะ ต่อด้วยกิจกรรมการฉายหนังสั้นจากภาคีเครือข่าย4พื้นที่ โดยก่อนการฉายหนังนะคะ จะมีการเชิญผู้กำกับทั้ง 8 ท่าน มาพูดคุยเกี่ยวกับหนังที่ตัวเองทำค่ะ และนี่คือบรรยากาศระหว่างการฉายหนังค่ะ เมื่อดูจบนะคะ บอกเลยว่าทุกพื้นที่ทำได้ปังสุดๆ แอบกระซิบค่ะว่าสามารถรับชมได้เร็วๆนี้นะคะ ทางเพจ Facebook แผนงานสื่อศิลปะวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสสส และนี่คือบรรยากาศในงานอีสาน Creative Festival วันที่ 2 ตลอดทั้งวันค่ะ ถ้าใครยังอยากมาสนุกแบบนี้นะคะ ยังมีเวลาเหลือค่ะ เพราะว่าเทศกาลจัดถึงวันที่ 9 เมษายน 2556 นี้ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ